ค่ะคุณคิงคุณผู้ชมคะเรากลับมาดูเรื่องของ The iCon กันนิดนึงก็แล้วกันนำเสนอไปหลายแง่มุมแล้วแต่ตอนต้นก็จะเป็นเรื่องของมูลค่าความเสียหายทั้งหมดจำนวนผู้เสียหายแล้วก็รวมไปถึงเหล่าบรรดาผู้เสียหายต่างๆที่ออกมาให้ข้อมูลคราวนี้คือเราไปได้ข้อมูลมาเยอะมากเพจดังๆเองก็ออกมาพูดถึงบอสพอล
ครับ
ก่อนหน้าเนี่ยที่มีเอกสารที่ปปงเนี่ยออกมาบอกว่าจะอายัดทรัพย์ตอนนั้นเนี่ยมันมีชื่อโผล่มาแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเอ้า บอสพอลมี2ชื่อณเวลานั้นจนกระทั่งแต่ละเพจก็ออกมาเปิดเผยว่าโอ้เขาเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งแล้วก็เรื่องชีวิตเรื่องราวต่างๆในวัยเด็กซึ่งมันมีผลนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องราวในวัยเด็กของบอสพอลเพราะถูกนำเอาไปหยิบยกพูดบนเวทีต่างๆในที่ประชุมสัมมนาตอนที่มีเหล่าบรรดาผู้เสียหายเข้าไปร่วมนั่งฟังนะคะจนก็ทำให้หลายคนเนี่ยพอหลงเชื่อก็เรียบก็ไปตามนี่แหละค่ะแล้วกลายเป็นว่าทุกวันนี้ก็กลายเป็นผู้เสียหายทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่ตอนต้นว่าตำรวจสอบสวนกลางเตรียมจะไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับบรรดา 18 บอสดิไอคอนซึ่งข้อหาที่เพิ่มเติมเนี่ยคุณผู้ชมคะจะเป็นเรื่องของพรบฟอกเงินความผิดตามพรกกู้ยืมเงินแล้วก็ยังมีข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรอันนี้เพิ่มเติมที่บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปแจ้งถึงเรือนจำเลย กลุ่มผู้ต้องหามีพฤติกรรมเป็นขบวนการในลักษณะขององค์กรอาชญากรรมซึ่งคาดว่าจะสรุปข้อหาทั้งหมดที่จะแจ้งเพิ่มเติมได้ในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ในขณะที่เพจดังเอาอีกแล้วค่ะเพจดาวแปะแฉกออกมาพูดถึงบอสพอลพูดถึงชื่อนามสกุลที่มีการเปลี่ยนมาหลายครั้งบอกว่าถ้าใช้คำว่าบอสพอลเนี่ยไม่มีใครรู้จักนะคะที่โรงเรียนนี่พูดเฉพาะถึงที่โรงเรียนนะแต่ถ้าพูดขึ้นมาว่าภาคภูมิทองมี แม้แต่ครูกับเพื่อนจะรู้จักทันทีเพราะรู้เลยว่านักเรียนคนนี้จะอยู่บ้านเช่าหลังเล็กแถวแถวเตาปูน ไทยรัฐทีวีของเราก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมแบบนี้นะคะตั้งแต่ช่วงวัยเด็กของบอสพอลนั้นเขามีการเปลี่ยนชื่อมาแล้วถึง2ครั้ง ชื่อที่ติดตัวเขามาเลยเนี่ยก็คือเด็กชายภาคภูมิทองมีชื่อเล่นว่าชื่อเป้ค่ะก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นนายนิชพลทองมีซึ่งก็ยังใช้ชื่อเล่นชื่อเดิมอยู่นะ จากนั้นเปลี่ยนอีกครั้งเป็นนายวรัตพลวรัตวรกุลชื่อเล่นชื่อพอลซึ่งก็เป็นชื่อณเวลานี้เป็นบอสใหญ่สูงสุดของ The iCON Group แซคณัฐวินค่ะน้องแซคไปเลยค่ะไปบ้านไปตามหาบ้านหลังแรกของบอสพอลย่านเตาปูน ได้เจอไหมเนี่ยแซคไปไล่ถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นค่ะก็ตามหาถามว่าเอ๊ะมีใครรู้จักไหมบอสพอลบอสพอลแต่ไม่มีใครรู้จักบอสพอลสักคนเลยนะคะแต่พอแซคพูดว่าแล้วมีคนรู้จักชื่อเป้ไหมครับอุ้ยเท่านั้นแหละชาวบ้านให้ข้อมูลเลยนะคะคุณคิงคุณผู้ชมอ๋อรู้จักเป็นอย่างดี แล้วก็ได้ไปคุยกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อคุณโอยค่ะบอกว่าบ้านเช่าที่เป้อันนี้เราพูดถึงเป้นะที่เป้เนี่ยเขาอยู่อ่ะ หรือบอสพอนั่นแหละในปัจจุบันไฟไหม้ไปหมดแล้วไหม้ไปตั้งแต่เมื่อเกือบ20 ปีก่อนแล้ว หลังจากนั้นน้องแซกก็เลยไปคุยกับคุณลุงท่านหนึ่งค่ะชื่อลุงเหน่งลุงเหน่งในอายุ60 ปีบอกว่า รู้จักเป้นะรู้จักตอนที่เขาเป็นเด็กๆนั่นแหละลุงเหน่งบอกว่าเป้รู้กระทั่งว่าเขาเกิดที่โรงพยาบาลอะไรเลยนะคุณคิงแล้วรู้ด้วยว่าเขาเรียนที่โรงเรียนอะไร พอม.6 เป้เนี่ยเขาพาครอบครัวพอเขาเรียนจบม.6 เขาย้ายไปอยู่แถวๆคลองเตย ตอนเด็กๆก็เห็นว่าเป้เนี่ยเขาเป็นเด็กน่ารักนะนิสัยดีที่เห็นเลยคือเขารักครอบครัวมากเขารักยายเขารักแม่มากๆบ้านเช่าของเป้เนี่ยสัก40 ปีที่แล้วจะเดือนละประมาณสัก450 บาทมั้งถ้าลุงจำไม่ผิดนะเขาอยู่กัน3 คนก็มีแม่มียายเขาแล้วก็มีเป้นั่นแหละ ซึ่งเป้ถ้าพูดแบบนี้คนแถวนี้เขารู้จักกันหมดเพราะเขาอยู่แถวนี้มานานจำได้ดีเลยเป้เป็นหลานยายเลี้ยงชะนีเพราะยายของเป้เนี่ยเขาเลี้ยงชะนีหนึ่งตัวมันก็เลยยิ่งทำให้คนจำได้ว่าบ้านนี้ไงมีชะนีเลี้ยงอยู่บ้านนี้แล้วเขามีหลานด้วยของยายคนนี้ชื่อว่าเป้อ๋อคนเขาก็เลยจำติดภาพติดมา ตอนม.3 เป้เนี่ยเขาเริ่มเป็นเด็กเงียบๆจากที่เขาก็ร่าเริงพูดคุยเห็นว่าเขาไม่ค่อยออกมาสุงสิงกับใครเลยนะ
ที่นี่อาจจะถูกกว่าแล้วก็อาจจะดีกว่าที่นู่น
จะเก็บตัวโอ้เขาเล่นกีตาร์ด้วยนะเห็นว่ามีเด็กๆเนี่ยไปเรียนกีตาร์กับเขาด้วยอ่ะฟังเสียงคุณลุงค่ะ
อยู่จนประมาณ ไม่เกินม.3 นะ
บอสพอเขาชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
เป้
เมื่อก่อนเขาเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นี่
ก็เป็นเด็กเรียบร้อยรักครอบครัวเขาคือเขารักแม่รักยายยายเขาเลี้ยงชะนี
ครับ
ใครก็จะรู้จักว่า หลานยายเลี้ยงชะนี
อืมไหนจังหวัดไหนอยู่กรุงเทพ
เขา ย้ายมาจากนั่นคลองเตยเอาเรามาอยู่นี่
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วมันอยู่ที่นี่อาจจะถูกกว่าแล้วก็อาจจะดีกว่าที่นู่นมั้ง
เคยเห็นพ่ออยู่ที่นี่นานไหมครับ
อยู่จนประมาณ ไม่เกินม.3 มั้งเขาก็ย้ายออกไป
ชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวนี้เป็นยังไงบ้าง
เขาก็แม่เขาก็ทำงานก่อสร้างเขาก็ เช่าบ้านแต่นั้นบ้านเขาราคาถูกๆอ่ะ
เนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็
เป้
คือพอแม้ว่าเป้หรือบอสพอเนี่ย
ก็เป็นเด็กเรียบร้อยรักครอบครัวเขา
ย้ายออกจากพื้นที่ไปคือคนเฒ่าคนแก่ไงเขายังอยู่ในพื้นที่กันมาตั้งแต่เกิด
รักแม่รักยายยายเขาเลี้ยงชะนี
ฉะนั้นเนี่ยพอไปถามเนี่ยเขาก็เลยให้ข้อมูลได้นะคะ
ใครก็จะรู้จักว่า
ในขณะที่พอพูดถึงได้ข้อมูลเนี่ยมาแบบนี้
หลานยายเลี้ยงชะนี เขาย้ายมาจากนั่นคลองเตยเรามาอยู่นี่
จากลุงเหน่งเนี่ยบอกว่าเอ้าเห็นว่าเขามีสอนดนตรีนะกับเด็กๆมีเด็กมาเรียนดนตรีกับเขานะเขาเล่นกีตาร์เป็นด้วย
มันอยู่ที่นี่อาจจะถูกกว่าแล้วก็
คุณเราไปตามหาข้อมูลมาคุณคิง
อาจจะดีกว่าที่นู่น
ครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าบอสพอเนี่ยน่าจะชอบเล่นดนตรีจริงๆแหละเพราะเคยออกซิงเกิลมา2ซิงเกิลคุณเคยดูยัง
อยู่จนประมาณ
ยังเลยครับ
นี่ไงดิฉันเอามาให้ดู2ซิงเกิลนี้นะคะบอกเลยค่ะเพลงแรกยอดวิวปังมาก 1.2 ล้าน แล้วซิงเกิลแรกนี้มีนักแสดงชื่อดังอย่างคุณโดมปกรณ์ลำเป็นนักแสดงรับเชิญด้วยใน MV นี้นะคะ เพลงนี้คือจะไปให้ถึงฝันหูยอดวิวเป็นล้านค่ะ นี่พี่โดมนะคะไปเป็นนักแสดงรับเชิญ ส่วนซิงเกิลที่2ค่ะเพลงที่2ชื่อว่าไม่ปล่อยมือ อันนี้คุณผู้ชมขาลุงเหน่งเนี่ยก็คือลุงเหน่งคนเมื่อสักครู่ไงที่ให้ข้อมูลเราว่า เป้หรือบอสพอลเนี่ยเขาสอนกีตาร์ด้วยใช่ไหมชอบเล่นดนตรี
เขามองธุรกิจด้วยตัวนึง คือธุรกิจเครื่องสำอาง
ลุงเหน่งบอกด้วยเป้เขาอยู่ที่นี่นะเขาไม่มีหรอกนะพวกจักรยานที่เด็กๆเขาขี่เล่นกันไม่มีมอเตอร์ไซค์อะไรไม่มีหรอก
ต้องไปรุ่งแน่เขาต้องทำให้ได้ ธุรกิจ เครื่องสำอางสำหรับ
เห็นเวลาเขาไปไหนมาไหนเขาก็ขึ้นรถเมล์นะ
ของผู้หญิงเนี่ย เขาเคยพูดไว้
เมื่อก่อนเนี่ยเด็กๆอ่ะโอ้ตามภาษาเด็กเลยเขาก็เล่นเหมือนคนอื่นเล่นขว้างหินบ้างเอายังเคย
เขาในงานศพ เขาคุยกับเพื่อนนะเพื่อนรุ่นพี่ ก่อน 60
ขว้างหินมาโดนหลานลุงหัวแตกบอกแล้วลุงถึงได้จำเป้ได้
เขาเริ่มมีแล้วตอนนั้นเขาเริ่มมี
แหมแต่เขาเป็นเด็กแหละแต่เขาก็น่ารักเขาก็เดินมาหาลุงที่บ้านเขายกมือไหว้ลุงขอโทษด้วย
ทำ ที่ทำอิฐที่แถวยาง
อ่ะแล้วยังไงต่อคะคุณลุงคะ ลุงบอกแบบนี้ลุงเหน่งบอกช่วงก่อนปี60น่ะ เห็นแม่ของเพื่อนเป้ในซอยอ่ะ
คืองานศพเราก็ไม่ได้สังเกต
เขาบอกว่าเสียชีวิตแม่เพื่อนเป้นะ
เขาพูดไว้เขาพูดกับเพื่อนรุ่นพี่
แล้วตอนนั้นน่ะเป้เขาย้ายออกจากที่นี่ไปนานแล้วแต่เขาก็ยังมาร่วมงานศพตอนนั้นแล้วเขาเห็นว่ายังพูดอยู่ในงานศพเลยว่า
ไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครรู้นะ เห็นในข่าวนางอะไร
เขาพูดว่าเขาเนี่ยดูธุรกิจเอาไว้อยู่ตัวนึงเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางของผู้หญิง
พร ตอนที่เขาขายอิฐอยู่เขาบอกอนาคตเนี่ย เขามองธุรกิจด้วยตัวนึง
ถ้าเขาทำได้นะเขาต้องรุ่งแน่นอนเลย
คือธุรกิจเครื่องสำอาง ต้องไปรุ่งแน่ ยังไม่ถึง60น่ะงานศพแม่เด็กในซอยเนี่ยนะเขาบอกว่าอนาคตตอนที่เขาขายอิฐอยู่เขาบอกอนาคตเนี่ย เขามองธุรกิจด้วยตัวนึงคือธุรกิจเครื่องสำอาง ต้องไปรุ่งแน่เขาต้องทำให้ได้ ธุรกิจเครื่องสำอางสำหรับของผู้หญิงเนี่ย
เขามาพูดไว้
เขาเคยพูดไว้
นอกจากนี้นะครับไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลเพิ่มเติมฮะว่าในเป้หรือว่าปัจจุบันคือบอสพอลเนี่ย
เด็ก อนาคตตอนที่เขาขายอิฐอยู่
เขาไปชวนเพื่อนสมัยเรียนโรงเรียนโยธินบูรณะรุ่น
อนาคตเนี่ย
65 มาทำงานที่ดิไอคอนด้วยนะฮะ
เขามองธุรกิจ คือธุรกิจเครื่องสำอาง
ชวนเพื่อนมาทำงานที่บริษัทเขาด้วยเนี่ย
ต้องไปรุ่ง
ในขณะเดียวกันครับ ความเคลื่อนไหวจากเพจดาว8แฉกขอบคุณข้อมูลจากดาว8แฉกด้วยนะครับให้ข้อมูลนี้เอาไว้บอกว่าตอนเรียนมัธยมนะเด็กคนนี้ ก็คือในเป้ในตอนนั้นหรือบอสพอลในตอนนี้นั่นเอง เด็กคนนี้พิเศษมากเลยเกี่ยวกับคำพูดของเขาคือถ้าเขาใช้คำพูดไปในทางที่ดีมันจะดีมากแต่ถ้าใช้ไปในทางที่ผิดจะอันตรายมากข้อมูลนี้จากไหนจากอดีตผู้บริหารของโรงเรียนที่เคยพูดเอาไว้กับคณะครูที่สอนบอสพอลสมัยเขาเด็กๆเด็กชายเป้หรือนายพอลในตอนนั้นนะฮะ คือเขา เรียกว่าคำพูดมีวจีที่เป็นตัวนำพาไปสู่ความมั่งคั่งก็ได้ไปสู่สิ่งที่มันไม่ดีก็ได้ดังนั้นอยู่ที่ว่าเลือกใช้ในทางไหนนี่สิ่งที่คุณครูเขาเคยมองเห็นในสมัยยังเด็กนะฮะ
ค่ะ
และนี่ก็กลายมาเป็นบอสพอลในวันนี้นะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือหลังจากที่น้องแซกเนี่ยเมื่อสักครู่ทั้งหมดเนี่ยเราไปที่แถวๆย่านเตาปูนใช่ไหมที่บอกว่าเป็นบ้านหลังแรกแล้วหลังจากนั้นเพื่อนบ้านเนี่ยก็คือลุงเหน่งเขาให้ข้อมูลว่าหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ย้ายครอบครัวไปอยู่แถวๆคลองเตยนี่แหละค่ะทีมข่าวเราก็ตามไปตรงบริเวณห้องเช่าในชุมชนคลองเตยค่ะซึ่งบอสพอเนี่ยหรือในเป้อาศัยอยู่กับคุณแม่ตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของบอสพอจากสลัมคลองเตยสู่เศรษฐีดิไอคอนค่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าต่อกันมา ให้สำหรับผู้ที่เข้าไปร่วมลงทุนกับธุรกิจของดิไอคอนได้รู้ด้วยเรื่องราวจากในสลัมคลองเตยทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปสืบค้นจนกระทั่งพบว่าบอสพอเองมีชื่อในทะเบียนบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการด้วยแต่ณเวลานั้นเนี่ยยังเป็นชื่อเก่าก็คือชื่อแรกเลยคือภาคภูมิทองมีอยู่ ไปที่บ้านหลังนั้นมาเหมือนกันค่ะทีมข่าวเราก็ไปตามที่บ้าน เจ้าของบ้านเปิดเผยมาแบบนี้นะคะว่าช่วงที่บอสพอยังเป็นเด็กคือสามีของเธอนำชื่อของบอสพอย้ายเข้าสู่ทะเบียนบ้านด้วย แต่เขาไม่เคยอยู่ที่นี่นะเขามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก็จริงแต่ไม่ได้เคยมาอาศัยอยู่ตอนนั้นข้อมูลจากสามีคือสามีของคุณป้าท่านนี้นะบอกว่าสามีบอกว่าเนี่ย เด็กคนเนี้ย เป็นญาติญาติกันแล้วครอบครัวเขาลำบากก็เลยต้องดึงชื่อเขาเข้ามาเอาไว้อยู่ในทะเบียนบ้าน แล้วคุณป้าบอกว่าเท่าที่จำได้เนี่ยตัวเขาในวัยเด็กเขานิสัยดีน่ารักร่าเริงเจอกันล่าสุดเหรออ๋อปีที่แล้วนู่นปี66เอ้าคือเจอกันเขามาทำอะไรเขาเอาของเอาอะไรมาให้เหรอเปล่าเปล่าเปล่าเขาไม่เคยเอาเงินหรือเอาของฝากอะไรมาให้หรอกและเขาเองก็ไม่เคยชวนไปร่วมลงทุนดิไอคอนอะไรเลยแค่เจอกันเฉยๆ
นี่คือการเปิดชีวิตของนายภาคภูมิทองมีหรือปัจจุบันก็คือนายวรัตพลวรัตวรกุลนะฮะหรือว่าบอสพอลนั่นเองนะจากเด็กชายเป้นายเป้สู่บอสพอลนะฮะ